ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ภายใต้การระเบิดตัวเองของตัวตนระดับจักรพรรดิเทพและอาวุธระดับจักรพรรดิซึ่งมันได้ปลดปล่อยคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวพร้อมกับกินวงกว้างเป็นอย่างมากซึ่งต่อให้เป็นโลกแท้จริงใบใหญ่ก็ยังสามารถถูกลบหายไปได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้การระเบิดที่แทบจะไร้ขอบเขตนั้นกลับถูกจำกัดลงจากแรงกดดันของเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ จนเหลือเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นในตอนนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายอย่างมากและเหตุผลที่ทำให้มันเป็นเช่นนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ และนั่นจึงทำให้เขาได้แต่ส่ายศีรษะพร้อมกับรู้สึกสังเวชต่อราชาโกลาหล พอหลังจากที่อีกฝ่ายระเบิดตัวเองแล้วก็คงคิดว่าจะสามารถลากเขาลงไปด้วยได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันกลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะภายใต้แรงกดดันจากเส้นทางแห่งการเกิดใหม่นั้นพลังทำลายล้างที่แทบจะปกคลุมไปทั่วพื้นที่กลับถูกแรงกดดันจากเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ผนึกขอบเขตพลังทำลายล้างจนเหลือเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามในตอนนั้นเองเขาก็ถึงกับตัวสั่นสะท้านพอเบื้องหน้าของเขาได้มีประกายแสงริบหรี่ปรากฏขึ้นภายใต้คลื่นพลังทำลายล้างก่อนจะมีเครื่องรางโบราณที่ปลดปล่อยกลิ่นอายที่คุ้นเคยออกมา เครื่องรางจุติอย่างนั้นหรือหลินเทียนถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป ในขณะที่กลิ่นอายของเครื่องรางนี้คล้ายกับเส้นทางแห่งการเกิดใหม่เป็นอย่างมาก ทันทีที่เครื่องรางนี้ปรากฏขึ้นคลื่นพลังทำลายล้างของราชาโกลาหลก็เกิดการสั่นไหวก่อนที่พวกมันจะค่อยๆถูกดึงกลับไป จากนั้นในช่วงเวลาต่อมาร่างกายของอีกฝ่ายก็เหมือนจะถูกฟื้นฟูกลับมาก่อนจะลืมตาขึ้นอย่างไม่คาดคิดนั่นจึงทำให้ใบหน้าของหลินเทียนถึงกับเปลี่ยนสีพอหลังจากที่ราชาโกลาหลระเบิดตัวเองเขากลับยังสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งที่ด้านหน้าในตอนนี้ร่างของราชาโกลาหลได้ถูกควบแน่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับสีหน้าที่ตกตะลึงและแววตาแห่งความประหลาดใจในขณะที่เขาจ้องมองออกไปยังเครื่องรางที่อยู่ตรงหน้าเครื่องรางที่ผู้อาวุโสคนเก่ามอบให้ ในตอนแรกเนื่องจากเขาสำเร็จภารกิจอันยิ่งใหญ่ มันจึงทำให้เขาได้รับมอบเครื่องรางโบราณจากตัวตนที่เก่าแก่ซึ่งในตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจว่าเครื่องรางนี้มันคืออะไรและมันมีประโยชน์อย่างไรสำหรับเขาและในตอนนั้นเขาก็ไม่ได้สอบถามเรื่องราวใดๆเกี่ยวกับเครื่องรางนี้แต่ในตอนนี้เขากลับไม่คาดคิดมาก่อนหลังจากที่เขาทำลายตัวเองเครื่องรางนี้กลับสามารถช่วยให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง และในตอนนั้นเองเสียงแปลกๆพลันดังขึ้นพร้อมกับรอยร้าวที่แผ่ไปทั่วเครื่องรางก่อนจะมีประกายแสงแปลกๆค่อยๆสาดส่องออกมาปกคลุมทั่วร่างของราชาโกลาหลและดูเหมือนมันจะทำให้ร่างกายของราชาโกลาหล ค่อยๆจางลงก่อนจะพาอีกฝ่ายเคลื่อนย้ายออกไปจากที่แห่งนี้นั่นจึงทำให้ท่าทีของหลินเทียนเปลี่ยนไปอีกครั้งเพราะดูเหมือนว่าราชาโกลาหลในตอนนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากเส้นทางแห่งการเกิดใหม่นี้และจากสถานการณ์ดังกล่าวดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะได้รับการช่วยเหลือจากเครื่องรางก่อนหน้านี้ เห็นได้ชัดว่าราชาโกลาหลก็สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก และดูเหมือนจะสามารถออกไปจากที่แห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยท่าทีที่เย็นชา เจ้ามดปวก น้ำเสียงของอีกฝ่ายพลันเย็นเยือก ก่อนที่อีกฝ่ายจะยกมือขึ้น และปลดปล่อยคลื่นแสงสังหารเข้าใส่หลินเทียนอย่างบ้าคลั่ง และด้วยเสียงโครมครามที่ดังขึ้น ลำแสงสังหารอันทรงพลังนั้น เพียงพริบตา มันก็พุ่งตรงเข้าหาร่างของจักรพรรดิเทพที่หลินเทียนควบคุมอยู่ ฟุบ เลือดได้สาดกระเซ็น พร้อมกับกายหยาบที่แข็งแกร่งของจักรพรรดิเทพ ได้ถูกบดขยี้ไปในทันที นั่นจึงทำให้จิตวิญญาณของหลินเทียนรีบพุ่งออกมาจากร่างของอีกฝ่ายในทันที และพร้อมกันนั้นมันยังทำให้จิตวิญญาณของเขาปรากฏรอยแตกร้าวใหญ่หลายแห่งขึ้น ในเวลาเดียวกัน ร่างกายส่วนใหญ่ของราชาโกลาหล ก็ค่อยๆจางลง จนเหลือเพียงแววตาที่ดูเย็นชาคู่หนึ่ง จ้องมองออกไปทางวิญญาณของหลินเทียน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เจ้ามดแมลง เมื่อใดก็ตามที่เจ้าออกไปจากรอยแยกแห่งนี้ ข้าจะให้เจ้าได้รู้ว่าความทุกข์ทรมานที่ไม่สิ้นสุดนั้น มันเป็นเช่นไร หลังจากคำพูดเหล่านี้จบลง ร่างกายของราชาโกลาหลก็ได้หายไปจากที่แห่งนี้อย่างสิ้นเชิง ก่อนที่อีกฝ่ายจะถูกนำออกไปจากเส้นทางแห่งการเกิดใหม่นี้ ในขณะที่จิตวิญญาณของหลินเทียนยังคงล่องลอยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เขาก็ยังคงไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ที่เบื้องหลังของราชาโกลาหล จะต้องมีใครที่สามารถควบคุมพลังของเส้นทางแห่งการเกิดใหม่นี้ได้ เมื่อจ้องมองไปยังสถานที่ที่ราชาโกลาหลหายตัวไป ม่านตาของเขาก็พลันหรี่เล็กลง เพราะกลิ่นไอสังสารวัฏหรือการกลับชาติมาเกิดภายในเครื่องรางโบราณนั้น แม้มันจะอ่อนแอมาก แต่เขาในฐานะผู้ถือครองกายสังสารวัฏจึงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังนี้ไม่ผิดแน่ มันจะต้องมีกลิ่นไอสังสารวัฏผสานอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน และนี่จึงทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเล็กน้อย เพราะภายในโลกนี้หากมีคนที่สามารถควบคุมพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดได้จริงๆ นี่จะเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เพราะการควบคุมพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด หมายความว่าคนคนนั้นสามารถควบคุมวิถีแห่งการกลับชาติมาเกิด ซึ่งมันเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก อีกฝ่ายจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหน ถึงจะสามารถทำได้เช่นนี้ ในขณะที่ความหนาวเย็นเยือกค่อยๆไหลซึมเข้าสู่กระดูกสันหลังของเขา และมันก็เป็นอย่างที่เขาได้พูดกับจระเข้เบญจธาตุและเสือไทซู ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้เคยกล่าวว่าการกลับชาติมาเกิดเป็นเหมือนรากฐานของต้นกำเนิดทุกสรรพสิ่ง และหากมีคนควบคุมเจ้าสิ่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์ โลกก็จะต้องวุ่นวายอย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งนี้ไม่น่าจะถูกควบคุมโดยมนุษย์ และในขณะที่เขากำลังตกตะลึงอยู่นั้น เขาก็ได้รู้ว่าทำไมราชามนุษย์และคนอื่นๆ จึงไม่สามารถจัดการกับพวกราชาโกลาหลได้สักที นั่นก็เพราะว่าเบื้องหลังของอีกฝ่ายกลับยังมีขุมกำลังที่ทรงพลังอย่างมาก คอยหนุนอยู่ นี่จึงทำให้เขาแทบจะไม่มีโอกาสสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้เลย และภายในเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด จู่ๆสายลมก็พัดผ่านมา ซึ่งทำให้เกิดเส้นทางเล็กๆ ปรากฏขึ้นตรงหน้า จากนั้นที่ด้านหลังก็ปรากฏวิญญาณเดินตรงเข้ามาทางเขาด้วยสีหน้าที่มืดมน ในขณะที่อีกฝ่ายค่อยๆเดินตรงเข้าไปยังส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ราวกับเป็นเครื่องจักร นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่หันมาออกไปรอบๆ แล้วพบว่าหนึ่งในวิญญาณเหล่านี้เป็นหนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์ของเผ่าโกลาหล และอีกฝ่ายดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่รอดพ้นจากการสังหารของหลินเทียน เพราะเมื่อราชาโกลาหลถูกส่งออกไปจากที่แห่งนี้ แต่อีกฝ่ายกลับไม่ได้ติดตามออกไปด้วย นั่นจึงทำให้คนผู้นี้ยังคงติดอยู่บนเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด และการที่อีกฝ่ายมาปรากฏตัวณที่แห่งนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะได้รับผลกระทบจากแรงกดดันของเส้นทางแห่งนี้อย่างแน่นอน จึงบีบบังคับให้วิญญาณของอีกฝ่ายพลันหลุดออกจากร่าง และในตอนนี้เขาได้นำร่างของตนออกมาจากเจดีย์ราชันอมตะ ก่อนที่จิตวิญญาณของเขาจะกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม หลังจากนั้นเขาได้มองออกไปทางวิญญาณของบุคคลผู้นั้น ก่อนจะยกมือขึ้น ขวาจับเข้าใส่ดวงวิญญาณของอีกฝ่าย พร้อมกับปลดปล่อยจิตสัมผัส เจาะทะลวงผ่านทะเลความรู้ของอีกฝ่าย เพื่อค้นหาข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับข้อมูลของเครื่องรางที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ เพราะเขาเชื่อว่าในฐานะผู้พิทักษ์ของราชาโกลาหล อีกฝ่ายจะต้องรู้เกี่ยวกับข้อมูลอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน เพียงพริบตา เวลาก็ผ่านไปหลายสิบลมหายใจ ไม่นานนัก เขาก็ได้ดึงสติกลับมา มีชิ้นส่วนแก่นโกลาหลชิ้นหนึ่ง ถูกเก็บอยู่ในวิหารแห่งความโกลาหล นั่นจึงทำให้ดวงตาของเขาพลันเป็นประกายขึ้นมาทันที ชิ้นส่วนแก่นโกลาหลมีค่าเป็นอนันต์ หลังจากที่ทำการดูดกลืนและขัดเกลามาแล้ว จะสามารถเปลี่ยนคนผู้นั้นให้เป็นผู้มีกายโกลาหลที่ทรงพลังได้ แม้แต่ในดินแดนโกลาหล มันยังถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าและหาได้ยากมากๆ ซึ่งชิ้นส่วนดังกล่าวถูกซ่อนอยู่ในวิหารโกลาหลมาหลายแสนปี แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้ถือครองกายโกลาหลที่ทรงพลังได้ แต่ถึงกระนั้นราชาโกลาหล ก็ไม่ได้มอบมันให้กับพวกเขา เพราะมันมีค่าและมีประโยชน์เกินกว่าที่จะยกให้ใครได้ง่ายๆ เดิมทีหากไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆในแผนการก่อนหน้านี้ ราชาโกลาหลและคนอื่นๆ จะต้องถูกฝังอยู่ในเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด ซึ่งเขาก็จะออกไปพร้อมกับศพของผู้พิทักษ์ก่อนหน้านี้ นั่นก็จะทำให้เขากลายเป็นตัวตนที่ทรงพลังที่สุดภายในดินแดนโกลาหลแห่งนี้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะได้รับสมบัติที่กล่าวมาในขั้นต้นก่อนหน้านี้ แต่ในตอนนี้ไม่เพียงอีกฝ่ายจะไม่ตาย แต่ยังสามารถกลับออกไปจากที่แห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย และภายในกรณีนี้มันก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะไปยังที่แห่งนั้น เพื่อได้รับสมบัติต่างๆ ในตอนนี้ขณะที่เขานั่งขัดสมาธิ เขาก็ได้หยุดหายใจอยู่หลายสิบครั้ง ก่อนที่ดวงตาของเขาจะสั่นไหวเล็กน้อย เจ้าแห่งความโกลาหล ข้าจะให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่เจ้า หลังจากที่ข้าออกไปจากที่แห่งนี้แล้ว เขาได้กล่าวพึมพำขึ้น หลังจากที่เขาค้นวิญญาณของลั่วหนีห้วยเสร็จแล้ว เขาก็ได้ทำลายจิตสำนึกของดวงวิญญาณดวงนี้ ก่อนจะคว้าร่างของอีกฝ่าย ถอยกลับออกไปจากเส้นทางแห่งนี้ เพื่อค้นหากายหยาบของอีกฝ่าย ก่อนจะนำวิญญาณของอีกฝ่ายผสานเข้าสู่ร่างดังเดิม เพียงชั่วครู่ดวงตาคู่หนึ่งก็พลันเปิดขึ้น แต่ในทางกลับกัน แววตาที่มองออกมานั้น กลับให้ความรู้สึกสับสนและว่างเปล่า เพราะจิตสำนึกของอีกฝ่ายที่ถูกลบหายไป จึงทำให้เขามีจิตใจที่เลื่อนลอย โดยไม่สามารถควบคุมตนเองได้อีกต่อไป เพราะจิตสำนึกของเขาถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง ตาเฒ่า เจ้าคิดจะสังหารข้าด้วยการระเบิดตัวเอง งั้นข้าก็จะมอบการระเบิดตัวเองของจักรพรรดิเทพให้กับเจ้า หลินเทียนได้กล่าวขึ้นพร้อมกับเสยยิ้มออกมา